ความลับของการออกกล้องที่มืออาชีพไม่ได้บอกคุณ นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะที่กำลังจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะคะเข้ามาไลฟ์สดขายสินค้าในโลกออนไลน์นะคะหรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้านะคะมือเก่านะคะที่อยู่ในโลกออนไลน์สักพักแล้วแต่วันนี้ยังไม่เคยออกกล้องและจะผันตัวเองเข้ามาออกกล้องนะคะในปีนี้ในพ.ศ.นี้นะคะสาบอกเลยว่าก็มีหลายคนไม่ใช่น้อยเลยนะคะที่ยังมีอาการกลัวกล้องอยู่ทักษะออนไลน์ต่างๆนะคะสาเชื่อว่าทั้งมือเก่าแล้วก็มือใหม่นะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของ skill ออนไลน์มาในระดับหนึ่งนะคะมากก็น้อยก็แล้วแต่บุคคลเนาะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนบอกคุณแน่นอนนั่นก็คือในเรื่องของการที่เราจะออกมาไลฟ์สดออกมาทำวิดีโอ นะคะออกมาหน้ากล้องนะคะนอกจาก skill ภายนอกแล้วคุณต้องมีภายในที่มันดีด้วยนะคะเพราะวันนี้ค่ะที่หลายๆคนกลัวกล้องนะคะก็เป็นเพราะว่าเกิดจากข้างในคุณค่ะ เกิดจากข้างในคุณค่ะคุณยังไม่มั่นใจพอนะคะแล้วก็หลายคนนะคะก็มีปัญหาว่าถ้าฉันออกมาไลฟ์สดถ้าฉันออกมาพูดหน้ากล้องนะคะใครจะเข้ามาดูฉันนะคะซึ่งวันนี้นะคะสาจะบอกเทคนิคนะคะว่า ก่อนที่คุณนะคะจะมากดปุ่มไลฟ์สดนะคะก่อนที่คุณจะเข้ามาไลฟ์สดนะคะให้คุณนะคะคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนนะคะบอกกับตัวเองนะคะก่อนที่คุณนะคะจะมาไลฟ์สดว่า ทุกคนรอการมาของฉันทุกคนจดไว้นะคะสา ใช้เทคนิคนี้จริงๆนะคะทุกคนรอการมาของฉันฉันมาเพื่อที่จะส่งต่อสิ่งที่ดี สิ่งที่มีคุณค่าให้กับลูกค้าของฉันทุกๆคน หรือฉันมาเพื่อส่งต่อสิ่งที่มีประโยชน์ ให้กับผู้คนมากมาย นะคะและก่อนที่คุณนะคะจะกดปุ่มไลฟ์สดนะคะอีกอย่างหนึ่งที่สาแนะนำให้คุณทำก็คือคุณจะต้องทำตัวเองให้มีพลังงานสูงนะคะก่อนที่จะเข้าไลฟ์สดด้วยวิธีง่ายๆค่ะคุณอาจจะเปิดเพลงค่ะที่คุณชอบนะคะแล้วก็เต้นประมาณ 1-2 รอบก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้วิธีการกระโดดตบก่อนเข้าไลฟ์สดนะคะแล้วคุณก็มาไลฟ์สดค่ะแต่ในระหว่างที่ไลฟ์สดนะคะสาเชื่อแน่ว่าช่วงแรกๆอะค่ะการที่เราอะค่ะเพิ่ง มาไลฟ์สด ในระยะเวลาไม่นานช่วงแรกอาจจะไม่มีคนดูสดเลย แต่การที่ไม่มีคนดูสดนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครดูไลฟ์สดของคุณนะคะจำไว้นะคะจำไว้ให้ขึ้นใจนะคะว่าทุกคลิปวิดีโอของคุณนะคะ ทุกไลฟ์สดของคุณนะคะ มีคนดูคุณเสมอนะคะ ลอง เลื่อนไปดูคลิปเก่าๆของคุณเนาะต่อให้วันนั้นนะคะคุณจะพูดแบบเหมือนยังไม่ค่อยมีพลังงานเท่าวันนี้ แต่ว่าคลิปนั้นก็มีคนดูนะคะ ยังไงลองไปเลื่อนย้อนดูเนาะแต่ถ้า ในระหว่างที่ไลฟ์สดเนาะในระหว่างที่ไลฟ์สดเราไม่มีคนดูสดใช่ไหมคะสามไม่อยากให้ทุกคนพลังงานตก แต่อยากให้ทุกคนนะคะมีพลังงานสูงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ประหนึ่งว่าพูดประหนึ่งว่ามีคนนะคะเข้ามาดูไลฟ์สดเรานะคะ เป็นร้อยเป็นพันคนนะคะ มีพลังงานสูงนะคะ เพราะว่าคนที่เขาค่ะเข้ามาดูย้อนหลังเรานะคะ เขาก็จะรับรู้ได้นะคะ แล้วเขาก็อาจจะกลายเป็นลูกค้าของคุณหรือ FC คุณในอนาคตได้นั่นเองนะคะ ซึ่งสาวหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแม่ค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็ สาวฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันออกไปนะคะ และฝากกดติดตามสาสาได้ที่เพจสาสากิฟฟารีนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ